เป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายรูปมากๆนะทางยังโหดทางยังโหด เรากำลังจะลงไปที่ตัวถ้ำกัน ซึ่งทางลงนี้มันก็จะชันมากๆเลย มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่โชว์น้ำตกแล้วสวยมาก สวยมาก สวยมาก
จากคลิปที่แล้วที่เราได้เดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติภูลังกา คลิปนี้เราจะเดินทางกันต่อไปสู่ถ้ำนาคี ตามรอยเส้นทางพญานาคและเยือนดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นอันซีนของทางภาคอีสาน
พอพ้นฐานที่สิบมาใช่ป่ะ เราก็ต้องเดินเข้ามา เหมือนจะเป็นทางแบบ ทางธรรมชาติอะเนาะ คราวนี้ทางมันจะไม่ใช่ยางมะตอยลาดละยังไม่ใช่ทางสีดำละ อันนี้เราก็ต้องแบบว่า ค่อยๆเดิน มันจะเป็นทางที่แบบว่าโคลนๆแฉะๆหน่อยอะ
เดินทางกันต่อในเส้นทางธรรมชาติสู่ถ้ำนาคีด้วยระยะทางอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งเส้นทางนี้เป็นเส้นทางการเดินทางศึกษาธรรมชาติ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับความเป็นธรรมชาติแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นักท่องเที่ยวสามารถพักดื่มน้ำถ่ายรูปหรือชื่นชมธรรมชาติได้ตลอดทั้งเส้นทาง ขอบอกเลยว่าบรรยากาศในการเดินทางในอุทยานแห่งนี้คือมันดีและสดชื่นมากๆ
โอเค ตอนนี้เรามาถึงอีกจุดหนึ่งเลยจุดที่สิบมาแล้ว เราขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ คือเป็นจุดที่ น่าจะเป็น หัวหัวของน้ำตกได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่า ข้างบนเป็นยังไง คือมันสวยงามมากเราบอกเลย อันเนี้ยน่าจะเป็น ต้นน้ำอยู่ทางนู้น ต้นน้ำจะอยู่ข้างบน เห็นไหมเห็นไหม นี่ต้นน้ำอยู่ข้างบนนี้ อ่า อันนี้คือน้ำตกที่ ไหลลงไปทุกจุดเลย ไหลผ่านทุกจุดเลย ขึ้นมาคือชุ่มชื้นมากบอกเลย หายเหนื่อยเลยจ้า
และนี่ก็คือความสวยงามของน้ำตกตาดโพ
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อ ที่ในถ้ำแล้วนะ คือตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นจุด ง่ายๆเลย เป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายรูปมากๆนะท่องเที่ยวต้อง ต้องมาพักถ่ายรูปที่นี่คือกว่าเราจะได้รูปนี่คือรอนานมาก แต่เราได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันต่อ แล้วทางก็เป็นแบบนี้นะครับอุ้ย ชันมากอ่ะ คือยิ่งขึ้นยิ่งชัน ยิ่งขึ้นลำบาก อ่ะ ดูว่า โหดไหมล่ะอ่ะ ทางยังโหด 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 แต่ไหนก็จะถึงแล้ว ไป สู้เขา
ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร ช่วงที่เป็นทางลาดชัน ทางอุทยานก็มีเชือกไว้ให้จับ สลับกับบันไดเล็กๆ เพื่ออำนวยความสะดวกของนักท่องเที่ยว
เฮ้ย สุดปะล่ะ สุดไหมพี่ พี่ก๊อตสุดไหม <laughs> โอ้ย คือแบบว่า นึกว่าทางจะสบาย ตอนนี้ เริ่มไม่ใช่ละแม่งโดนอันนี้แม่งใช่แม่งใช่ เดินป่าต้องมา feel นี้ใครที่โหยหาความลำบากนะครับ มาได้เลย ที่ ถ้ำนาคีมาเที่ยวธรรมชาติ มาแสวงหาความลำบากกันครับ แต่สนุกโอ้ทางชันมากเดินทางลำบากมากจริงๆต้องขึ้นไปอีกนะเนี่ยขอพักขอพักขอพักเหนื่อยก่อน
ว่าทุกวันนี้มัน soft ลงแล้วเพราะว่า ตรงที่เป็นเชือกมันก็จะมีราวให้เราจับขึ้นมา แล้วบางจุดที่มันลื่น เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำเป็นบันไดให้เราหรือว่าราวจับให้เรา
อืม
มันก็จะ soft ขึ้นมานิดนึง เมื่อก่อนนี้อันตรายกว่านี้เยอะค่ะ ตรงที่เป็นหน้าผามันก็จะมีแค่ไม้ท่อนหนึ่งวาง
ครับ
แล้วก็จะเดินไปตามท่อนไม้
แล้วนักท่องเที่ยวสมัยก่อนนี่คือมาเยอะแบบนี้ไหมฮะ
เยอะกว่านี้ค่ะเพราะเมื่อก่อนนี่เยอะมาก
เยอะกว่านี้เหรอ
วันหนึ่งพันกว่าพันกว่า เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เขาคิดว่า กลัวว่าจะได้เปิดไอจองผ่านแอปเหมือนแอป คิว คิว เหมือนนาคา แต่พอเขาได้มาสัมผัสจริง ๆ แล้วเขาบอกว่ามันก็ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเหมือน แบบว่ามันจะอันตรายแต่ข้างบน แต่เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามาแยกระหว่างขาขึ้นกับขาลงมันคนละทางกัน
ความลำบากมันยากมัน
มันก็เลยทำแบบว่า มันน่าจะไม่ได้จองเหมือนฝั่งนาคา
อืม
คือแบบว่าว่างแล้วก็สามารถนัดกันมาเที่ยวได้เลยอย่างเงี้ย มันไม่อันตราย
อืม
เพราะว่าเราสามารถเดินสวนขึ้นสวนลงได้สบายแล้ว
จัดวางระบบได้
มุมนี้ถ้าเราได้ขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอกับต้นไม้ที่หน้าเหมือนคนเนาะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหน้าจะเหมือนคนเดี๋ยวเราให้ดูว่าหน้าเหมือนคนยังไง เราว่ามันก็เหมือนอยู่นะ
และในที่สุดเราก็ได้เจอกับเศียรนาคีแรกของเรา แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่านี่คือเศียรที่เก้า เหตุผลอะไรที่ทำให้เศียรนี้ถึงเรียกว่าเป็นเศียรที่เก้า ไปฟังจากปากเจ้าหน้าที่กันเลย
จะเป็นเสียงที่เก้านะคะ
เสียงที่เก้า
เสียงที่เก้าเราเจอเป็นเสียงสุดท้าย แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวจะเจอเป็นเสียงแรก คือเคสว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคลเลขเก้าเป็นเลขนำโชค อยากให้นักท่องเที่ยวเจอแบบ เป็นสิริมงคลกับชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ กิจการจะได้ก้าวหน้า อะไรจะได้เจริญไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคตอนนี้เรา ผ่านจุดถ่ายรูปมาแล้ว เดี๋ยว เรากำลังจะลงไปที่ตัวถ้ำกันซึ่งทางลงนี้มันก็จะชันมากๆเลยเดี๋ยวเราขอ ลงไปก่อนเนาะเดี๋ยวว่ากันอีกที มีมุดถ้ำด้วยจ้า โอเคตอนนี้เราก็มาถึงจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งแล้ว ซึ่งจุดนี้ก็จะมี พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ข้างบนด้วยก็ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยว ก็นิยมมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพไปให้ดู
จุดนี้เราจะได้พบกับหินที่มีลักษณะคล้ายเศียรพญานาคหรือหัวงูขนาดใหญ่โน้มลงมา
อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่ <coughs> นักท่องเที่ยว ก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ มันก็คือ ทางขึ้นจุดทางขึ้น เดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพให้ดู นี่ ก็จะเป็นจุดทางขึ้นเข้าถ้ำ อันนี้ถ้ำนี้จะทะลุไปได้อีกที่หนึ่ง นี่ทางขึ้น โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาในถ้ำกันแล้ว ซึ่งในถ้ำนี้ ก็จะมี น้ำ ได้ยินเสียงน้ำตกไหม อ่าก็จะมีแบบว่าน้ำหยดๆนะ ผมจะบอกเลยว่า สุดว่ะ โอ้สวย สวยจริง ทางเดินคือชันมากต้องเดินระวังมากๆ โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาละ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้วครับ เส้นทางคือ โหดมาก เดี๋ยวเราจะไป จุดเดินกันต่อ
เดินขึ้นมาจากจุดเสียนที่เก้าอีกประมาณสี่สิบเมตรเราก็จะพบกับถ้ำนาคีซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางหน้าปกและมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นักท่องเที่ยวสามารถสักการะขอพรได้ตามอัธยาศัย
โอเคตอนนี้เรามาถึงจุด เป็นจุดไฮไลท์เลยตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์เลยอันนี้ไม่ใช่จุดถ่ายรูปแต่ว่าจะเป็นจุดที่แบบว่าให้นักท่องเที่ยวขึ้นมา อ่ากราบไหว้สักการะ เนาะ พระพุทธรูป ที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ และนี่ก็เป็นเศียรที่สอง อันนี้องค์พระเอ่อชื่ออะไรอะครับ
เป็นพระนาคปกสามเศียรค่ะ
โอ
สั่งมาจากประเทศอินเดียพระธุดงค์องค์ที่ท่านเจอท่านสั่งมาจากประเทศอินเดียเลยนะคะเพื่อมาให้เจ้าแบบนักท่องเที่ยวมาสักการะบูชาเพราะว่าพระธุดงค์ท่านบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ขึ้นที่ลงของเขาทุกสิบห้าค่ำเขาจะมาจำศีลภาวนากันตรงนี้ค่ะเขาจะนุ่งขาวห่มขาวแล้วเขาก็จะมานั่งจำศีลภาวนากันตรงนี้
้
ระหว่างการเดินทางนั้นเราจะได้พบเห็นหินที่คล้ายกับเกล็ดงูเป็นปรากฏการณ์ของธรณีวิทยาที่เรียกว่าซันแคร็กเกิดจากการแตกของผิวหน้าของหินเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงไปมาของอุณหภูมิที่แตกต่างในเวลากลางวันและกลางคืนอย่างรวดเร็ว
โอเคตอนนี้เราก็ มุดมาจากถ้ำทะลุมาอีกแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปสู่ ลำตัว
แต่โดยความเชื่อเชื่อกันว่าหินพวกนี้มีลักษณะเหมือนงูขนาดใหญ่ที่กำลังขดตัวไปมาและความเชื่อของชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเป็นงูขนาดใหญ่ที่กลายเป็นหินขอย้ำว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะและในที่สุดเราก็ได้เจอกับเศียรที่สาม
โอเคตอนนี้ เราก็มาถึงจุด ไฮไลท์ที่แบบว่า สวยงามมากๆก็คือ จุดที่จะเป็นหน้าผาแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ใช่นะอันนี้บอกก่อนยังไม่ใช่อันนี้แบบว่า แค่เซิร์ฟเซิร์ฟเดี๋ยวเราให้ดู เป็นไงล่ะ มันสวยจริงๆมันสวยจริงๆเดี๋ยวเรากำลังจะลงไปข้างล่างนะ อ่าอันนี้เป็นจุด ชมวิวหน้าผา
ประมาณนี้มัน
ก็คือ ตากล้องต้องมายืนตรงจุดนี้ แล้วคนถ่ายไปถ่ายตรงนู้น อ่าคนถ่ายไปถ่ายตรงนู้นเดี๋ยวเราให้ดู ตากล้องยืนตรงนี้
แล้วก็มันจะเห็นมุม กว้างออกมาได้จะเห็น
ส่วนคนถ่ายต้องไปยืนอยู่ตรง นู้น แต่วิวบนนี้สวยมากสวยมากจริงๆ ธรรมชาติร่มรื่นมากๆ โอเคและจากมุมนี้เราก็จะเห็นน้ำตกที่เราเพิ่งเดินขึ้นมาเนาะมุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่โชว์น้ำตกแล้วคือสวยมากแต่กว่าจะขึ้นมาได้ก็ ใช้ได้เหมือนกัน เหนื่อยเอาเรื่อง ใครที่ ใจพร้อมกายพร้อมก็มาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงหน้าผาฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยว เอาภาพมาฝากว่าสวยแค่ไหนเราก็มาถึง จุดไคลแม็กซ์ของ ที่นี่นั่นก็คือ ผานาคี คือ วิวสวยมาก นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมาก ที่บอกเมื่อกี้เราอยู่ ตรงนู้น เราอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนั่นไง เห็นยัง นั่นคือฝั่งนู้นที่เราไป โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บภาพแบบสามร้อยหกสิบองศาไปให้ดูกันว่าที่นี่สวยแค่ไหน ไป โอเค ตอนนี้ก็ ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเรากำลังจะ กลับลงไปด้านล่างนะครับ ตอนทางลงเนี่ยมันจะเร็วกว่า อันนี้ไม่รู้ว่า ยังไงเร็วยังไงนะ ก็งงเหมือนกัน สไลด์ลงไปหรือเปล่าไม่รู้ เราใช้เวลาเดิน เป็น หลายชั่วโมงอยู่ เพราะว่าอาจจะต้องแวะถ่ายรูปด้วยนู่นนี่นั่นเนาะ เออแต่ทางคือแบบว่าโหดจริงโหดจริงทางโหดจริง อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ใครจะมาที่นี่คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลย เพราะว่า ทางเดินนี่คือฮารุโหดมาก ทางเดินฮารุโหดมากจริง
ระยะเวลาในการเดินทางของเรานั้นทั้งขาขึ้นและขาลงเราใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
ตอนนี้มาถึงจุด ข้างล่างแล้ว ที่เป็นน้ำตก อันนี้ขอเล่าให้ฟังหน่อยว่า ทางขึ้นว่าโหดแล้ว ทางลง โหดพอกันโหดพอกันโหดพอกันมันเหมือนโหดกว่าด้วย แต่เราก็ผ่านมาได้ ตอนนี้เรากำลัง ไปสู่ทางออกของอุทยานแห่งนี้นะครับกลับมาสู่ทางยางมะตอยละ อุ่นใจละ หอบจะแดกหอบจะแดกหอบจะแดกแม่งโดนอันนี้ไม่ใช่ เดินป่าต้องมา feel นี้ดีใจสุดๆถึงทางลงแล้ว นี่จำได้ไหม นี่นี่จุดที่สิบ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่จุดที่สิบ รีแลกแล้วโอ้ยเหลือรอกินข้าวเดี๋ยวเราโคยหิวโคยหิวโคยหิวเลย โอ้ย เดี๋ยว เราไปเจอกันข้างล่างเลยทีเดียว ตอนนี้ หมดแรงแล้วจริงๆโอเคบ๊ายบาย โอเคตอนนี้เราลงมาข้างล่างกันแล้วตรงที่รถรอเราเนาะแต่เราก็จะแวะอ่าสักการะที่ศาลพญานาคราชนะครับ ก็ โอ้พูดเพราะซะด้วย ก็เดี๋ยวเราจะให้พี่ไกด์มาให้ความรู้ผม
อันนี้ก็จะเป็นศาลปู่ศาลย่านะคะ ปู่นาคาย่านาคี เราถือเคสว่าถือเคสว่าไปลามาไหว้ เวลาที่นักท่องเที่ยวขึ้นก็จะให้ไหว้หรือลงเราก็จะไหว้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ถือเคสว่าปู่นาคาย่านาคีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของภูลังกาที่อยู่คู่ภูลังกานี้มาตั้งนานแล้วค่ะ ขึ้นขอเบิกทางเบิกอะไรให้เดินทางปลอดภัยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
โอเคตอนนี้ เรากำลังไปที่รถ เดี๋ยวเรา จะไป เที่ยวกันต่อเลยจะเป็นที่ไหน ต้องติดตาม ตอนนี้ขอขึ้นรถก่อนบาย